อ่านโดยเร็วนะคะก็จะประกอบด้วย200
อัน เพียบพร้อมนะฮะได้เตรียมการให้กับสมาคมอย่างเต็มที่ ท่าน ครับ ขอบพระคุณครับ ครับ
ตอนนี้ขยับไปนะครับลูกๆอีกส่วนหนึ่งก็จะได้เข้าร่วมบ้างนะครับบรรยากาศแบบนี้นะครับ ซึ่งไม่ใช่เรื่อง ไม่ปกติแต่ว่าเป็นเรื่องปกติของลูกๆนักเรียนคุณครู ครับ เสร็จจากการรับสิ่งของตรงนี้คุณครูเนาะนะครับ ชุดที่ลงไปรับไปแล้วนะครับจะ
ศรีสะเกษรวมไปถึง
ยังไม่หมดนะครับ
ค่ะอุปกรณ์เครื่องเขียนก็คือบริษัท
วันศุกร์นะครับตั้งแต่เช้ารายการผู้ว่ามาแล้วทั้งสวทตั้งแต่6 โมงเช้า
ค่ะเมื่อเช้าฟังท่านก็พูดถึงกิจกรรมนี้
ทั้ง52โรงเรียนนะครับ ที่ได้รับทุนแล้วก็
จัดหาอุปกรณ์ และก็จัดหาทุนมามอบในวันนี้ รวมทั้งสิ้น อุปกรณ์ที่มอบ ให้กับเขตพื้นที่ทั้ง4เขต
และลำดับต่อไปนะคะเชิญลำดับที่35โรงเรียนบ้าน
โจากนั้นก็ยังมีเมื่อวานคณะของผู้บริหารระดับสูงออมสินส่วนกลาง รวมทั้งระดับภาค3ภาคใหญ่คือที่ภาคที่อุดรภาคที่ขอนแก่นแล้วก็ภาคที่อุบล
โรงเรียนนะครับ ทั้ง 53 โรงเรียนนะครับ ที่ได้นำคุณครูและก็นักเรียนมาร่วมกิจกรรมมาแววตาครับผม
ตายิ้มลูกตายิ้มเนี่ย น่ารักมากเลยนะคะ
สำหรับเขต 2 เขต 3 เขต 4 ก็เตรียมตัวนะครับ
จึงจะไว้จะแต่ตามใจ ว่าแต่คนละจักแต่ทันทีขอเพลงกับพี่ยินดีจัก หมอเป็นแค่ กะเรื่องละกะละไม่แม่เอาละเป็น
Let's just take a break and pause. What is important and what that is meant to you. The quality of education offered to be
ก็คงจำได้ว่าเป็นครั้งที่5นะ ในที่ผมเริ่มจริงๆก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาสนับสนุนโรงเรียนนี้ตั้งแต่
โรงเรียนบ้านหนองนาเวียง มีความปลาบปลื้มใจและก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเป็นอย่างยิ่งในวันนี้นะคะ ด้วย
อันนี้ท่านผอ.เขตท่านวิทยาแล้วก็ สมาคมผู้ประกอบการ ค้าเครื่อง ไม่รู้ว่าคืนนี้เขาจะนอนหลับหรือเปล่าไม่รู้นี่ดูดินน้ำมันทิ้งเลยอ่ะ ทิ้งดิน